มาค่ะ มื้อนี้มณีจะพามาตำกุ้งใส่บักกอกนะคะบักกอกของเรามีพริกกระเทียมหอมมะนาวผักชีค่ะ มาค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะเด้อรวดเร็วอ่าพริกหอมกระเทียมเราก็จะใส่หม้ออบไปนะคะ จะได้หม้อเราก็ได้แล้วค่ะตำเอาค่ะใส่กุ้งลงไปค่ะเราบ่ต้องตำมุนหลายปานใดนั่นล่ะค่ะ ตอนโคโลเคเลมันแซ่บ <laughs> ใส่ปลาร้าใส่น้ำปลา กับข้าวบ้านเรามันก็ขาดบ่ได้คือผงนัวค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายมะนาวแนมบ่เห็นกล่องนี้เราใส่สองหน่วยเลยค่ะกรอกซอกแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะใส่ผักไปเลย ตามด้วยลูกโดดเราจะใส่ข้าวคั่วนิดนึงนะคะเพื่อความหอมกลมกล่อมหน้าตาตำกุ้งเราค่ะตำกุ้งของเราเสร็จแล้ว ไปค่ะไปกินข้าวกัน กินข้าวเช้ากันค่ะ